Wednesday และบาร์บี้กำลังเล่นตุ๊กตา พวกเธอมีตุ๊กตาที่ไม่ธรรมดาจริงๆ นี่คือตุ๊กตานางเงือกน่ารักมาก และพวกเขาอาศัยอยู่ในตู้ปลา สุดยอด แต่ว่าตุ๊กตาสองตัวไม่สามารถอาศัยอยู่ในตู้ปลาเดียวกันได้ มันคับแคบไปหน่อย แต่ว่ามันแตกแล้วไม่นะ โอ้พระเจ้าสาวๆ งั้นก็มาสร้างบ้านให้นางเงือกแต่ละตัวกันเลย แบบนี้จะได้อยู่กันได้ไปดูกัน มาเติมน้ำในตู้ปลาดีกว่า น้ำใสจัง เหมาะกับนางเงือกของฉันเลยอะ เรียบร้อย แล้วของเธอล่ะ โอ้ ฉันคิดออกแล้ว ว่าจะหาน้ำจากไหน ติง เปิดน้ำสิ เยี่ยมมาก เติมน้ำเสร็จแล้ว ติง เอาสายยางไป ไปได้แล้ว ส่วนฉันจะเลือกสีชมพูเฉดไหนดีนะ อ๋อ สีนี้แหละเหมาะกับหลังคาเลย ใช่ดีมาก และเฉดนี้เหมาะกับภายในบ้าน เป็นวอลเปเปอร์ วิเศษ ทีนี้พิมพ์สติกเกอร์ออกมาสวยๆดีกว่า แปะที่ผนัง นางเงือกของฉันชอบหอยและสัตว์ทะเล ออกมาสวยมากๆเลย ฉันชอบนะ เอ้ย เมื่อกี้อะไรอะ ขยะเหรอ มันไม่ใช่ขยะ แต่มันคือฝากระป๋องสี ฉันจะทาบ้านให้เป็นสีดำ ฉันชอบสีนี้มากๆ มันเข้ากันกับนางเงือกของฉัน ใช่แล้ว และที่ผนังติดสติกเกอร์น่ากลัวน่ากลัว จะทำยังไงกับตู้ปลาดีนะ ขอคิดก่อน ฉันคิดออกแล้วนะ เราต้องการ ดินน้ำมัน มาปั้นรูปกันเลย เราจะปั้นให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ ค่อยๆปั้น และจากนั้นก็ทำลาย สุดยอด ปั้นเลย ทีนี้ก็ม้วน และเราจะได้เปลือกหอยทำเอง เอาไปวางที่ก้นตู้ปลา ทีนี้เอาถุงพลาสติกและก็มักกะโรนี เพิ่มสีชมพู ปิดถุง และก็ผสมให้เข้ากัน ดูสิ ออกมาเป็นมักกะโรนีสีสันสดใส ทีนี้เอามักกะโรนีเสียบลงไปที่ดินน้ำมัน ออกมาเหมือนปะการังเลย เพิ่มอีกหลายๆอัน ตู้ปลาเหมือนใต้ท้องทะเลมีปราสาท แมงกะพรุนฉันชอบมาก น่ารัก และเราจะเพิ่มคริสตัลลงไปด้วย มันทำให้นึกถึงอัญมณี และแน่นอนห่วงยางเจ้าปูน้อยและของอร่อย น่ารักจังเลย ตกแต่งด้านนอกด้วยนะสุดยอด โอ้นั่นอะไรอะ ปิงอยู่ไหนเนี่ย หายไปตั้งนานบอกให้ไปเอามาตั้งแต่ห้านาทีที่แล้ว นี่แหละหัวกะโหลกของป้าแมรี่ ใส่ลงไปที่ตู้ปลาและก็ปั้นดินน้ำมัน เราจะปั้นเป็นเจ้าปลาหมึก นี่แหละคราเคนของเรา สุดยอด และเพิ่มเม่นทะเลและปะการัง จากนั้นเอารูปใยแมงมุมมาและเราจะวาดตาม และเราจะได้ใยแมงมุมสามมิติ วิเศษ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว เพิ่มลงไปที่ตู้ปลาของเรา ตรงนี้เลย และปลาจากท้องทะเลลึก และคริสตัลเยอะๆ และเราจะมีห่วงยางสีดำและลูกบอล ด้านนอกก็ตกแต่งด้วย วิเศษ นางเงือกของฉันต้องชอบแน่มาดูกันเถอะ ไปว่ายน้ำเลย เปิดไฟ วิเศษจนน่าขนลุก นางเงือกของฉันก็มีความสุขเหมือนกันกับตู้ปลาของเธอ เธอไม่เคยคิดเลยว่าจะมีตู้ปลาของตัวเองแบบนี้ ถ้าไม่มีเพื่อนน่าเบื่ออย่างเวนส์เดย์นะ มาตกแต่งบ้านกันต่อดีกว่า เพิ่มลูกบอลดิสโก้ ที่นั่ง โต๊ะ และแน่นอนต้องมีตู้สำหรับเก็บของกิน ที่มุมนี้ วิเศษ ตู้สำหรับของเล่น
Hmm.
โอ้และแน่นอนสลามสีชมพู ใส่ลงไปในตู้ปลาเล็กๆเลย และมุมนี้จะมีสลามที่มีเปลือกหอย ฮ่าฮ่ามันเหมือนน้ำตกเลยอะสุดยอด ฉันมีปาร์ตี้สีชมพู ปาร์ตี้สีชมพูงั้นเหรอ อย่าแหยง ไม่มีรสนิยมเอาซะเลย เดี๋ยวฉันแสดงให้ดูว่าการตกแต่งบ้านที่สร้างสรรค์ต้องเป็นยังไง ก่อนอื่นเราทำชั้นวางยาวิเศษ และมุมนี้มีน้ำตกจากสลามสีเขียว และลูกแก้ววิเศษในการเรียกวิญญาณเพื่อตุ๊กตาของฉันอยากคุยกับผีหรือเห็นอนาคต เรียบร้อย ใช่แล้ว ตุ๊กตาของฉันแอบบอกว่าเธอสามารถทำนายดวงชะตาได้ด้วยนะ นั่นไงล่ะ ว้าว ทุกคนมีไอเดียที่น่าสนใจจริงๆ แต่ว่ายังมีอีกชั้นหนึ่งที่ต้องตกแต่ง คิดหรือยังว่าจะทำยังไงทุกคน อืมอ๋อ ใช่แล้ว ฉันจะสร้างห้องนอน มีเตียงและของเล่นชิ้นโปรดของตุ๊กตาของฉัน ทีนี้มาจัดตู้เสื้อผ้ากัน เยี่ยมมาก ตุ๊กตาของฉันจะมีชุดหลายชุดเลย และแน่นอนต้องมีโต๊ะเครื่องแป้ง และกระจก วางเครื่องสำอาง น้ำหอม เก้าอี้ด้วย เอ้ยเหนื่อยนิดหน่อยอะ และเราจะเพิ่มสไลเดอร์ ที่พาเธอลงไปที่ตู้ปลา เรียบร้อย เอ้าเวนส์เดย์ทำอะไรนะ ฝันร้าย ฝันร้ายอะไร นี่คือต้นไม้ในบ้านธรรมดาธรรมดาเท่านั้น มันชอบเยลลี่หนอน เอามาวางไว้ที่ห้องนอนของเรา มีต้นไม้เก่าๆที่น่ากลัว และโต๊ะเครื่องแป้งพร้อมเครื่องสำอาง และแน่นอนโลงศพ คงไม่มีใครอยู่ใช่ไหม ติง ไปเอาตุ๊กตามาให้ฉันสิ มันจะอยู่ที่เตียง แขวนรูปภาพและสไลเดอร์ลงไปในสระ ฉันว่าฉันก็ทำเสร็จแล้วนะ ว้าว ฉันเห็นแล้วว่าตุ๊กตาของพวกเธอชอบบ้านของตัวเองมาก พวกเธอรู้ว่าตุ๊กตาของเธอชอบอะไรกัน ในขณะที่บาร์บี้กับเวนส์เดย์กำลังแข่งขัน แต่ตุ๊กตาของพวกเธอเป็นเพื่อนกันแล้ว บอกเราในคอมเมนต์ว่าเธอชอบบ้านตุ๊กตาของใครมากที่สุด เพราะว่าบ้านแต่ละหลังออกมาแตกต่างกันมาก แต่ก็สวยในแบบของตัวเอง ใช่แล้วดูสิ มีของตกแต่งมากมาย สาวๆตั้งใจและทำได้ดีมาก น่าเหลือเชื่อไปเลย เหลือแค่ให้คนดูตัดสินจะให้คะแนนกันเท่าไหร่ เอาล่ะ มาดูกันเลยบ้านแต่ละหลังอ่าสนุกจัง ใช่ เราทำได้ดีมาก ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราแล้วเจอกันใหม่นะ บาย